สมาคมส่งเสริมวัฒนธรรมสตรีศรีล้านนาไทยเชียงใหม่ จัดแถลงข่าวการจัด4กิจกรรมใหญ่ ฉลองครบรอบ 76 ปีแห่งการก่อตั้งสมาคม โดยมีนางรุ่งอรุณชัยสวัสดิ์ อุปนายกสมาคมเป็นประธาน พร้อมด้วยเจ้าเจือจันทร์ณเชียงใหม่ ประธานการประกวดซอพื้นเมืองล้านนา ประจำปี 2566 นางผ่องพันธ์จงยศยิ่งผู้แทนนางสาวกชพรเวโรจน์ประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์การประกวดซอพื้นเมืองล้านนา ประจำปี 2566 นายถาวรณเชียงใหม่ พ่อครูอินตาเหลาคำ นายกสมาคมสืบสานตำนานปี่ซอเชียงใหม่ ครูแอดพานุทัศน์อภิชนาธง ผู้ก่อตั้งชมรมดนตรีพื้นเมืองเชียงใหม่ และศิลปินช่างซอตลอดจนผู้สนับสนุนการจัดงาน ผู้มีเกียรติและสื่อมวลชน เข้าร่วมในการแถลงข่าว ณ ห้องประชุมโรงแรมสมายล้านนา โดยนางผ่องพันธ์จงยศยิ่ง กรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์สมาคม ส่งเสริมวัฒนธรรมสตรีศรีล้านนาไทยเชียงใหม่ เปิดเผยว่าเมื่อ 76 ปีก่อนได้มีกลุ่มสตรีระดับผู้นำในจังหวัดเชียงใหม่ นำโดยนางชื่นแช่มรามราชภักดี ในฐานะภริยาข้าราชการชั้นผู้ใหญ่กระทรวงมหาดไทย คือพระยารามราชภักดี ข้าราชการมหาดไทย ว่าราชการในหลายจังหวัด ได้ก่อตั้งสมาคมสตรีศรีล้านนาไทย และเป็นนายกสมาคมคนแรก เพื่อเป็นสมาคมที่พัฒนาสตรีกับสังคม เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2490 ภายหลังเปลี่ยนชื่อสมาคม เป็นสมาคมส่งเสริมวัฒนธรรมสตรีศรีล้านนาไทยเชียงใหม่ และในวันที่ 25 พฤศจิกายน 2566 จะมีอายุครบรอบ 76 ปี คณะกรรมการบริหารชุดปัจจุบันซึ่งนำโดยนางกุสุมานพงษ์สิทธิถาวร เป็นนายกสมาคม ได้มีมติให้มีการจัดงาน 4 กิจกรรม เพื่อฉลองครบรอบ 76 ปีของการก่อตั้ง คืองานขันโตกกาลาดินเนอร์แบบล้านนา ที่จะมีขึ้นในวันที่ 10 พฤศจิกายน ณ ห้องคุ้มคำหลวงศูนย์ประชุมนานาชาติเชียงใหม่ โดยในงานจะมีการแสดงดนตรีวงแซมเบอร์ การแสดงแฟชั่นโชว์ผ้าไทยและอื่นๆ การจัดงานประกวดแข่งขันซอพื้นบ้านล้านนาไทยระดับเยาวชน โดยมอบให้เจ้าเจือจันทร์ณเชียงใหม่เป็นประธานจัดงาน เพื่ออนุรักษ์และส่งเสริมมรดกวัฒนธรรมซอพื้นบ้าน ให้อยู่คู่กับชาวล้านนาตลอดไป ซึ่งกิจกรรมจะมีขึ้นในวันที่ 19 พฤศจิกายน ณ ลานอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ และมีกิจกรรมทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคล อุทิศส่วนกุศลถึงอดีตนายกสมาคมที่ล่วงลับไปแล้ว ณ ที่ทำการสมาคม เมืองสมุทร อำเภอเมืองเชียงใหม่ และจัดทำหนังสือที่ระลึกครบรอบ 76 ปีสมาคม เพื่อสดุดีอดีตนายกสมาคม รวมทั้งนายกคนปัจจุบัน